กระเทียม พริกสด พริกแห้ง จากนั้นใส่หมูสับ ผัดให้หมูเกือบสุกนะครับ หมูเกือบสุก จากนั้นใส่ซอสนะครับ หมูประมาณนี้ใส่ประมาณสัก 3 ช้อนโต๊ะนะครับ 3 ช้อนโต๊ะก็ประมาณ 4 ช้อน
สุดยอด
ผัดจนหมูสุกนะครับ หมูสุกแล้วนะครับ ตามด้วยใบกะเพรา น้ำซอส ขวดเดียวนะครับ ซอสขวดเดียวสามารถทำได้หลายเมนูนะครับ เดี๋ยวเราจะ มานำเสนอเมนูอื่นๆด้วยการใช้น้ำซอสตัวนี้นะครับ เพราะว่าค่อนข้างใช้งานง่ายนะครับ แค่มีน้ำซอสตัวเดียวกับวัตถุดิบเพียงนิดหน่อย เราก็จะสามารถทำเมนูที่อร่อยๆได้เลยครับ 1 ขวดนะครับ สามารถแช่ตู้เย็นใช้งานได้ 1 เดือนนะครับ แช่ตู้เย็นแล้วสามารถใช้งานได้ 1 เดือนนะครับ